แน่
ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
อ่ะเริ่มแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามาชมรถมือสองสวยๆอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นกันเลยนะ รถล้างสต็อกตามชื่อคลิปเลย รถล้างสต็อกประจำเดือนมีนาคมนะครับ เนื่องจากตอนนี้คือขายดีมากนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นลูกค้ารถหายไปเยอะมากๆนะครับ
จริง จริงครับ
เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยโห <laughs> ขายกันแบบดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะไหนๆขายดีแล้วใช่ไหมรถเหลือไม่เยอะแล้วรถล้างสต็อกกันไปเลยดีกว่า
อ่า อ่าฮะ
นะครับ ทุกคันมีส่วนลดให้แถมบางคันนะมีราคาพิเศษให้ด้วย
เฮ้ย
นะครับ แล้วก็พอรถออกไปเนี่ยเราก็จะมีรถใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้พาชมกันเลย เราเริ่มจากโซนนี้ก่อนดีกว่าไหม เราค่อยไปดูโซนนู้นเพราะว่าโซนนู้นอาจจะเป็นโซนที่เราเก็บงานนะครับ
นะฮะ ใช่
มันก็จะยังไม่พร้อมบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาโซนนี้ก่อนดีกว่า
ไปฮะ
อันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่เหมือนกันนะลูกค้า แต่ว่าเป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพโอเค นะ อย่างคันนี้ Toyota Corolla Cross นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะ ปีเดี๋ยวขอดูก่อน เพราะอันนี้เข้ามาใหม่จริง สองศูนย์ ชึบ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  อ่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย
เฮ้ย
โอ้
ปีใหม่
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้านะครับ แต่ว่าราคายังไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามานะครับ สีขาว แต่บอกก่อนเลย สองคันที่แล้วที่เราเอามา ไปอย่างไว
ๆเฮ้ย
ไปอย่างไวนะครับ
เฮ้ย
คันนี้เข้ามาเป็นสีขาว ลูกค้าสวยๆเลยนะครับ Toyota Cross นี่คือเขาเป็นตัวแข่งกับตัว เอช อาร์ วี นะในความแบบว่า Luxury นะครับ
อ่าฮะ
สวยงามแบบนี้นะครับ ก็ราคาคันนี้ เออลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะ
ว้าว
เป็นไฮบริดเป็น สอง ระบบนะครับ น้ำมันกับตัว อี วี นะครับครึ่งครึ่งนะสองระบบ
ไม่ธรรมดา
คันนี้น่าจะผ่อนประมาณหมื่นต้นๆนะครับ
เฮ้ย
เลขไมล์น้อยมากนะครับ ลูกค้า สีขาวสวยๆเลยนะครับ ก็คันนี้เพราะน่าจะ หกนิดๆหรือเปล่า หรือว่าเจ็ดต้นๆ เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าราคายังไม่ออกเดี๋ยว
ประมาณประมาณ
อย่าเพิ่งเดาแล้วกัน แต่ว่าคันนี้นะ มีส่วนลดให้สูงสุด สามหมื่น บาท หรือฟรีประกันภัยหนึ่งปี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้นะครับ แล้วประกันแบตอะมันมาจากศูนย์อะสิบปี
เฮ้ย
เออ ให้เลยแล้วก็พวกระบบอะไรอย่างงี้ห้าปีนะครับ
ดีจังอ่ะ
สวยๆไป อ่ะ ต่อไปนี่เข้ามาใหม่อีกคัน Xpander นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ไม่ทิ้งลายกันเลยลูกค้านะครับ อ่า เดือนที่แล้วปล่อยไปสอง
อ่า
ต้นเดือนปล่อยไปหนึ่ง
เฮ้ย
สีเทาเพิ่งเอาเข้ามาอาทิตย์ที่แล้ว จองเรียบร้อย
วิ
คือไม่หาไม่ทันแล้วอะตอนนี้เข้ามาคันนี้ลูกค้า อันนี้คือเห็นเลยรอปรับสภาพนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามานะ Mitsubishi Xpander นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เออ ได้ปีใหม่ด้วย
ปีใหม่ๆอีกโอ้โห
นะ ปีใหม่ๆเลยลูกค้า คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน
ป้า
เพราะฉะนั้นผ่อน แปดพัน บาท ลูกค้า ส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาทไปเลย ถ้าคันนี้ ห้าสองห้า ใช่ไหม มันก็จะเหลือ สี่เก้าห้า นะ สี่แส แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทได้ไปเลยผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆถึง แปดพัน ต้นๆเท่านั้น
โอ้
คันนี้ Xpander บอกจริงๆว่าขายขายดีจริง
เออ
นะเพราะว่าราคาตัวรถอะมันลงมาเยอะเพราะว่าแต่ก่อน
อ่า
Xpander หกแสน มี
จริง
หกแสน กว่ามีแน่นอน แต่ตอนนี้
เออ
สี่แสน เท่านั้นลูกค้า
อือหือ
นะครับในราคา สี่แสน แต่ออปชั่นมันดีมากอะ
จริง
เจ็ดที่นั่งนะครับอ่าพวกหน้าจอกล้องส่องถอยแอร์ราวต่างๆอะไรมีครบถ้วน
เออ
นะแล้วก็ดีไซน์ที่เห็นอยู่แล้วสวยงามนะ
อือหือ
Xpander จาก ห้าสองห้า เรามีส่วนลด สามหมื่น บาทเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะเลือกรับเป็นฟรีประกันภัยหนึ่งปีฟรีทุกค่าใช้จ่ายก็ได้เช่นเดียวกันเลือกได้เลยเอาแบบไหนอ่ะ
ครับ
มาต่อ Toyota Fortuner
นี่
นี่ นะพี่ใหญ่ของเราตัว สามจุดศูนย์ ตัว วี ดี โฟร์ ดี ขับสี่นะครับชุดแต่งรอบคันมีหน้าจอกล้องส่องถอยจอดูหนังอะไรครบถ้วนเลย
อ่า
ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยนะปี สิบสอง ฟรีดาวได้เออเครดิตดีฟรีดาวได้เลยลูกค้าครับตัวเนี้ยเขาเรียกว่าจริงๆอ่ะซื้อไปใช้ก็โอเคนะ แต่ถ้าซื้อไปเก็บลูกค้าหน้าแชมป์เครื่อง สามพัน ขับสี่หายากมาก
เฮ้ยอ่ะ
เริ่มหาไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบ Fortuner หน้าแชมป์ แล้วก็ชุดแต่ง ที อาร์ ดี ที่มันแบบว่าครบรอบคันจริงๆ คันนี้เลยลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับอ่ะ ข้างๆกันฮุนไดนี่
นี่
สองจุดห้า Deluxe ปี สิบหก อ่ะตัวนี้บอกก่อนเลยว่าเขาเป็นเขาเป็นรถตู้ตัวท็อป นะเดิมๆของเขานี่คือ สิบเอ็ด ที่นั่ง
อ่าฮะ
แต่ว่าเรามีเบาะให้เลือกสองชุด
เฮ้ย
เป็นเจ็ดที่นั่งแบบ วี ไอ พี ก็ได้หรือว่า สิบเอ็ด ที่นั่งแบบเต็มพื้นที่ก็ได้นะครับตัวนี้เขาเป็นตัวท็อปอยู่แล้วเป็นประตูแบบไฟฟ้า
อือหือ ไงไง
นี่เป็นประตูไฟ้ฟ้าลูกค้า
เฮ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประตูเลื่อนไฟฟ้านี่
นี่
สวยๆแล้วอย่างเงี้ยเราติดตั้งเป็นเบาะ วี ไอ พี ไว้
นี่โห
นี่
หรูเกินอ่ะ
ปรับไฟฟงปรับไฟฟ้าอะไรได้เลยนะเนี่ยเนี่ยพวกปรับไฟฟ้าอะไรได้เลยนะแต่ว่าต้องสตาร์ทเครื่องนะเนี่ยปรับไฟฟ้าอะไรได้เลยนั่งสบายเบาะนั่งสบายมาก
อืม
มีหน้าจอดูหนังดูหนังอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้คือฟินกันไป เออนี่ปรับไฟฟ้านะครับและเท่านั้นยังไม่พอพวกออปชั่นต่างๆหน้าจอกล้องส่องถอยกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะ
ว้าว
ยิ่งเป็นรถตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องมีเพราะว่าถ้าคันใหญ่ๆเข้าซอกแซกตามซอยเล็กๆอ่ะ
เออ
มันมองไม่เห็น
เดี๋ยวไปคงไปครูด
มันต้องมีนะลูกค้า
เออ
อ่ะคันนี้จัดไปลูกค้าราคาของเขานะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทส่วนลด สามหมื่น บาทไปเลยจัดให้นะครับลูกค้าเอออ่ะมาต่อวันนี้ขออนุญาตเร็วนิดนึง
อ่าฮะ
เพราะว่ารถล้างสต็อก
เออ
นะสต็อกก็คือต้องพูดทุกคันใช่ไหมมันคือเยอะนะลูกค้า
เดี๋ยวไม่หมด
อ้าว ใช่มา สวัสดีลูกค้านะครับที่อยู่ทั้ง สามสิบห้า คนด้วยนะครับ วันนี้อาจจะไปพูดเร็วนิดนึง เพราะว่ารถล้างสต็อกกันจริงๆ
ครับผม
เดือนนี้ค่อนข้างแบบโอ้โห
ไม่หวั่นไม่ไหว
ไม่หวัดไม่ไหวจริงๆ อย่าง Xpander เมื่อกี้พูดไปแล้ว
อ่า
เดือนที่แล้วสองคัน ต้นเดือนอีกคันหนึ่งพอกลางเดือนได้สีเทามาจองไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โหไวเกินไป
นะ ไวจัดนะลูกค้า เพราะฉะนั้นจับตาเลยนะลูกค้า เพราะว่ารถเนี่ยนานๆทีอ่ะเข้ามาที นะแล้วรถของเราไม่ใช่รถแบบว่า ซื้อเหมาเข่ง
เออเราแบบคัด
เราคัดทีละคัน เลือกทีละคัน รับประกันนะรถมือสองของ RegentHome Car นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือแม้กระทั่งกรอไมล์เลขไมล์แท้ทุกคัน นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะจ๊ะซื้อรถที่เราคือได้รถดีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องวัดดวง
อ่า
นะลูกค้าอ่ะมาต่อคันนี้ Mitsubishi Pajero นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ Wheel Drive นะเป็นปี
ว้า
สองพันยี่สิบ
อีกแล้ว
เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล
ปีใหม่ๆอีกแล้ว
ปีใหม่ๆ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นลูกค้า แล้วก็เป็นตัวท็อปขับ สี่ ด้วย จี ที Premium จี ที Premium เนี่ยรู้อยู่แล้วคือหน้าจอกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีครบ
มีคอมเมนต์จากพี่กาญจนาวันมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า นะครับ ถ้าคุณพี่กาญจนวันชอบคันนี้มีส่วนลดให้นะ ตัวนี้คือเป็น พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ตัวท็อปเลย โฟร์ wheel drive ขับ สี่ นะ เท่านั้นยังไม่พอ ไมล์แสนหนึ่งเท่านั้น นะครับ คือเฉลี่ยต่อปีน้อยมาก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สาม ปี ประมาณ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นลูกค้านะครับ สวยๆเลย สีเป็นสีเทา นะครับ ขับ สี่ เออ ตัวนี้มีส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาท หรือฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี ฟรีดูค่าใช้จ่ายจัดให้นะ สวยๆอยู่แล้วตัวนี้ แต่อันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บงานนะ บอกก่อนนะครับ เป็นภาพก่อนการบำรุง เออ มา ต่อไป เอช อาร์ วี ไหมนี่มีสองคันให้เลือก เอช อาร์ วี มีสองคันให้เลือกเลย เอาสีดำก่อน หนึ่งจุดแปด ตัว E Limited ปี สองพันสิบหก ลูกค้านะครับสำหรับตัวนี้ได้มาเป็นสีดำ
เออ
อ่า สีดำ เครื่องเครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะครับ รถขนาดกระทัดรัดเป็น cross body แบบนี้ลูกค้านะครับ ขับมันขับสบายแน่นอนนะครับ มี ห้า ประตู เบาะปรับได้นะลูกค้า หน้าจอกล้องส่องถอยมีครบ ออปชันนี้พูดมาทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน
เฮ้ย
เท่านั้นยังไม่พอ เจ็ดพัน อาจจะแพงไปเปล่า
อ่ะ
จริงๆไม่แพงนะ <laughs> แต่เรามีส่วนลดสูงสุดให้ สามหมื่น บาทอีกเช่นเคยนะ ถ้าคันนี้
เฮ้ย
สี่แสนสี่หมื่น ใช่ไหม
อ่ะ
ได้ส่วนลด สามหมื่น ไปลูกค้าซื้อในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เออ อ่ะ มาต่อไป อันนี้ปี สิบหก อยากได้ปีใหม่ๆมาคันนี้
นี่
อันนี้ปี สิบเก้า เอช อาร์ วี ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้า ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกัน ส่วนลด สามหมื่น เหลือ สี่เก้าห้า ถ้าลูกค้าสนใจนะจ๊ะ สวยๆเหมือนกัน เป็นสีขาวตัว E เนาะ หน้าจอกล้องส่องถอยมีครบเหมือนกัน อ่ะ ไปต่อดีกว่า <coughs> นี่ รีรีโวมา อันนี้คือตัว สองจุดสี่ ตัว G ลูกค้า เอาตัวท็อปไปใช้
อ๋อ
นี่คือตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ หน้าจอกล้องส่องถอย เบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังนะ แล้วก็จะมี navigator ให้ในตัว
เฮ้ย
เออ คันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจ อ่า มีส่วนลด สามหมื่น ใช่ไหม อันนี้เพิ่มไปเลย เหลือ หกแสนถ้วน
เฮ้ย
ส่วนลด สามหมื่นห้าพัน ไปเลยสำหรับคันนี้นะ อ่ะ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นฟรีประกันภัยหนึ่งปี ฟรีด้วยค่าใช้จ่าย อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะ สามารถเลือกได้ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะรีโวตัวท็อปมันสุดยอดอยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เออ ไหนนะครับดูกัน ยังอยู่กันไหมยังอยู่กันนะครับ อ่ะไปต่อ วันนี้ขออนุญาตนะครับ อาจจะเร็วนิดนึงนะ ลูกค้า อ่ะ มาต่อ Camry Toyota Camry จริงๆ Camry ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะ แต่ถ้าเป็นหน้าโฉมก่อนปัจจุบันอะเหลือแค่คันเดียว ใครชอบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะ ถอยไปหนึ่งไปหนึ่งโฉม คันนี้สวยงาม Toyota Camry ตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นสีบรอนซ์ลูกค้า เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราทำในนี้ให้ ไฟเดลง daylight อะไรเพิ่มเติมให้นะครับ Camry อันนี้คือผ่อน เก้าพัน จ้ะ เก้าพัน Camry ไม่มีผ่อนถึงหมื่นแล้วลูกค้านะครับ คันนี้ผ่อน เก้าพัน รถปี สิบแปด ไมล์แสนต้นๆเท่านั้น เออ นะ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ฟรีส่วนลด สามหมื่น บาท เออ หรือจะเป็นประกันแล้วแต่ลูกค้า สามารถเข้ามาคุยได้นะ หรือว่าถ้าลูกค้าซื้อสดอยากต่อรองราคาเพิ่มเติม เชิญนะของเราค่อนข้างยืดหยุ่นคุยกันได้นะครับ เจ้านายใจดีนะจ๊ะ อ่ะ มาต่อ Camry ไปแล้ว Accord กันต่อไหม
จัดมาฮะ
อ่านี่เลย Honda Accord ลูกค้า แต่จะเป็น Accord เดิมๆไม่เอา ของเราต้องเล่น จี สิบ เท่านั้น นี่ Accord จี สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีเทาดำ อันนี้คือเดิมๆ ไม่มีชุดแต่งอะไร แต่ถ้าเขาอยากได้เพิ่มเติมอะกระซิบเรามา นะ บอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดให้ลูกค้า คันนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะ เจ็ดแสนแปดหมื่น ปีที่แล้วยัง แปดแสน กว่าอยู่เลยนะ เกือบ เก้าแสน อันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ส่วนลด สามหมื่น บาทเช่นเดียวกัน อ่ะ ต่อไปคันราคาพิเศษ คันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เออ ใครกำลังหาแบบว่า เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดนะครับ ห้า ประตูนะครับ ในราคาที่ถูกมาก แต่ออปชั่นดี แนะนำ ซี เอ็กซ์ สาม ดีไซน์สวยงามหรูหรานะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ตัว สองจุดศูนย์ ตัว C ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับจำไม่ผิดเลขไมล์คือประมาณ หกหมื่น โลประมาณนี้
อุ้ยน้อย
เลขไมล์น้อยนะครับรถบ้านคือใช้งานน้อยนะและที่สำคัญตัวนี้ราคาของเขานะ สี่แสนกับอีก ห้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าสนใจ เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาทจัดให้ไปเลย
อุ้ยรถแรงขนาดนั้นนะ
คือ top up เพิ่มเติมไปให้ลูกค้านะครับสีดำสภาพดีสวยงามเบาะหนังสีดำมีหน้าจอมีกล้องส่องถอยมี
เฮ้ยอ่ะ
pop-up อะไรขึ้นมาสวยๆนะคันนี้แนะนำใครกำลังหาที่ รถเครื่อง สองพัน แต่ราคาไม่แพง ขับขี่มันๆพุ่งๆแนะนำเลยนะจ๊ะเนี่ยภายในก็สวยนะ เนี่ยอย่างสปอร์ตอะเอาดูดิ เนี่ย ดูดิ
อุ้ย
ผ่อนประมาณ หกพันอะ
เท่จัด
นี่หน้าจอกล้องส่องถอยอะไรมาครบนะครับลูกค้า เออคันนี้แนะนำนะจ๊ะเอามาต่อ นาวาร่าไหม นิสสันนาวาร่าลูกค้ามากระบะหน่อยนิดนึงตัว สองจุดห้า ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์ไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่น โล
ครับผม
ไมล์น้อยอีกแล้วนะลูกค้าคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
อ่าฮะ
ส่วนลด สามหมื่น เหลือ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน
เฮ้ย
อ่ะนะครับลูกค้าอันนี้ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน เอง
เอ้ย
อันนี้คือปี สิบเก้า
อ่า
ไมล์ก็น้อยผ่อนแค่ เจ็ดพัน
อย่างถูก
เออนี่กล้องสามร้อยหกสิบองศา
เฮ้ย
เป็นไง
อันนี้ดีอันนี้ดี
ออปชั่นดีเลยลูกค้านะครับใครหากระบะแบบขับนุ่มนวล
อ่า
คล้ายๆเก๋งนะแต่ว่าได้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ
วิแรงจัด
รีโวให้เท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย
จำไม่ได้สองพันสี่อ่ะ
ฟอร์ดให้เท่าไหร่ สองพันสองร้อย
ตัวนี้
ดีแม็กบางทีให้ หนึ่งพันเก้าร้อย เองใช่ไหม
อ่า
อันนี้เอาเลย สองจุดห้า ลูกค้านะครับเต็มเต็มครบถ้วนกันไปนะอ้าวมาต่อเก๋งอีกคันหนึ่ง
ว้าว ครับผม
อันนี้คือ สุดสุดหล่อเลยสุดหล่อในซอยนี้เลยลูกค้า Toyota Vios ครับ
ครับผมรอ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 อย่างผม
หล่อจัดแล้วใครจะทนไหวเรานะลูกค้า Toyota Vios อันนี้ตัว หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สิบเก้า นะครับลูกค้าอ่าเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล
ขออีกทีปีเลยนะ
ปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น
เฮ้ย
ลองคำนวณดูเฉลี่ยปีเท่าไหร่ นะน้อยมาก
อุ้ยประมาณหมื่นกว่าๆ
หมื่นนิดๆนะครับลูกค้านะรถใช้งานน้อยสภาพดีนะครับแล้วก็ราคาดีด้วย
นิด
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คือผ่อนประมาณ หกพัน นิดๆผ่อน
ๆโอ้โหราคาน่ารักจัด
หกพัน นิดๆอันนี้ส่วนลด สามหมื่น บาทหรือฟรีประกันภัยหนึ่งปีฟรีทุกค่าใช้จ่ายจัดให้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้รถ
โอ้
เข้ามาคุยเข้ามานั่งกันได้นะ เออ
ทักมาก่อนได้ฮะ
พนักงานบริษัทข้าราชการนะค้าขายมีหน้าร้านหรือว่าออนไลน์แล้วแต่คุยกันได้นะครับจัดการกันได้นะลูกค้าเออมาอ่ะต่อไปเซลฟี่นี่ สามแสนสี่หมื่นห้าพันผ่อนห้าพัน ส่วนลดห้าหมื่นจากสามสี่เหลือสามหนึ่งห้าอ่ะ
อุ้ย
ไปไปไวเลยมันถูกอ่ะมันถูกอยู่แล้วลูกค้าคือราคามันถูกอยู่แล้วไม่ต้องคุยเยอะเซลฟี่
อ่าฮะ
รถน่าใช้นะลูกค้ารถน่าใช้ราคาถูกอ่ะมาต่อไปเซียนต้าลูกค้า
นี่ดีกว่า
คันนี้เซียนต้า หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ มีชุดแต่งให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับ เอ็ม พี วี เนี่ยมันดีตรงที่ตรงเนี้ยอ่ายิ่งโดยเฉพาะคันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วย เออ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วย หนึ่งข้างคือฝั่งนี้นะลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวรถโครงเขายาว
ครับผม
นี่
นี่
นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะครับ ใครมีเด็กเล็กหรือว่าครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยนะ คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย ขึ้นลงสะดวกลุกนั่งสบายเฮฮาปาร์ตี้นะจ๊ะ บอกได้เลยนะครับ ก็คันนี้ราคาของเขาคือถูกมาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้มีส่วนลดให้ สามหมื่น บาท หรือฟรีประกันภัยหนึ่งปี ฟรีโดยค่าใช้จ่าย ถ้าแบบว่าวันจองเงี้ย มีครอบครัวมาด้วยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเอาบัตรเติมน้ำมันเต็มถังให้เลย
ว้าว
เออเผื่อแบบว่าพาไปเที่ยวสงกรานต์อะไรเงี้ย
เที่ยว
ให้บัตรเติมน้ำมันไปเลย
เออ โอ้ยดีอ่ะ
นะ เอาจริงๆไม่ต้องพามาทั้งครอบครัวด้วยถ่ายรูปมาครอบครัวมาให้เราก็ได้อ่าถือว่าสนับสนุนจะได้ไปเที่ยวกันนะครับ
เออ เออนะ
ในสงกรานต์นะในเดือนหน้านะครับ ไม่เป็นไร
จริง
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดให้นะจ๊ะ เอ้า
ไป
มาต่อไหม
แล้วหน่อยแล้วหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อน ไอตัวสีเทาไปไหนเลย ไม่อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้น City ดีกว่า
อ่า
Honda City ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สิบแปด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนกันผ่อนประมาณ ห้าพัน
อ่าฮะ
นะครับ เอ้ย หกพัน ดิผ่อนประมาณ หกพัน ลูกค้า แล้วก็มีส่วนลดให้เช่นเดิมนะครับ คือวันนี้ทุกคันน่ะลดล้างสต็อกเลย แล้วก็ราคาที่เราพูดคุยเนี่ย
ครับผม
สามารถต่อรองเพิ่มเติมได้นะก็โทรมาคุยโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ
ใช่ฮะ
อ้าว Civic
นี
ตัวท็อปสุดลูก่ค้า หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า อ่า นะครับ ก็เป็นตัวปี Minor Change พอดีเลยนะครับ ได้แบบว่าแม็กแบกลายใหม่หน้าแบบใหม่นะครับ Honda เลนวงเลน Watch อะไรเพิ่มเติมมาเยอะ
อ่าฮะ
นะครับ อันนี้ผ่อนหมื่น น่าจะเมื่อเช้าคำนวณอยู่ หมื่นเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ผ่อน หมื่นเจ็ดร้อย ลูกค้าได้รถปี สิบเก้า อันเนี้ยบอกตามตรงว่าเครื่องมันเพิ่มเครื่องพันแปดใช่ปะ แต่ว่าออปชั่นเทียบเท่า Accord เลยนะ
เฮ้ย
เกือบเกือบได้ Accord เลยลูกค้า
เราลงแอคก่อนเลย
นะแต่ว่ารูปทรงเขาวัยรุ่นกว่า นะ สีขาวนะครับ เบาะภายในเป็นเบาะสีดำ เออ เท่ๆ ลูกค้า คันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท มีส่วนลด สามหมื่น บาท เออ เมื่อวานผมฮามากเลย มีลูกค้ามาคอมเมนต์
ว่า
คลิปปีที่แล้วมั้ง
อ๋อว่าไงฮะ
คลิปปีที่แล้วมาราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน
อ่า
เขามาขำว่าโอ้ยขายแพงจังเลย ไม่เอาแล้วไม่ดูแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็บอกเขาไป พี่ดูดูเวลาด้วย มันคลิปปีที่แล้ว อันนี้เหลือ หกห้าห้า แล้วลูกค้า ลงมาเยอะแล้วนะ ปีที่แล้ว เจ็ดแสนกว่าเลยนะ
อ่าตอนนี้เหลือหกห้าห้า
ปีที่แล้วมันเจ็ดหกมั้ง เจ็ดหกห้าเออเจ็ดหกห้าเกือบแปดแสน
เจ็ดหก ลดมาแสน
เกือบแปดแสน แต่ตอนนี้ หกแสนห้า ลูกค้า
โอ้ my god
นะครับมันลดลงมาเยอะมาก ใครอยากได้รถช่วงเนี้ย ช่วงกอบโกย อันนี้พูดตรงๆนะครับ ช่วงกอบโกยเลย ราคารถกำลังลงนะครับแต่ว่ามันกำลังจะขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
เพราะอะไรรู้ไหม
มันเป็นเนี่ยช่วงแบบคนต้องการซื้อเยอะ
เพราะคนกลัว อี วี ด้วยหนึ่ง
อ่าใช่
หนึ่ง ต่อไปคือพอพอคนซื้อเยอะใช่ไหมราคาถูก เดี๋ยวมันจะเริ่มมาแพงนะปกติปกติอ้าวมาต่อไป
ครับ ใช่ใช่
อันนี้ลูกค้าหรือเปล่า พี่เซลคงเห็นแล้วแหละอ้าวมาต่อไป Honda Civic
เวก
Civic Civic อันนี้เป็นโฉม Facebook นะครับโฉม เอฟ บี
ไม่ใช่
Civic โฉม เอฟ บี ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบห้า นะครับ สีดำโคตรสวยเลยคันนี้นะครับ
อ่า
ก็ถ้าใครชอบ
ครับ
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ฮะ
Civic เครื่องพันแปด
ซีวิก คือมันแปดสามแสน
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ถูกเกินไปป่ะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ยังไม่พอมีส่วนลด สามพัน บาทให้ด้วย
เฮ้ย
อ่ะ จัดให้เลยลูกค้านะครับ ตัว Civic เนี่ยก็ถ้าโฉมนี้นะโฉม เอฟ บี บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ คลาสสิกอะ
อ่ามันเดิมๆอ่ะอ่ะ
คลาสสิก ใครใครเคยดู Fast นะ
อ่า
มันมีโฉบๆมาบ้างนะ แต่ตอนนั้นมันจะเป็นหน้าอเมริกานะ
เฮ้ยหน้าจอมันเป็นยังไงไม่ไม่มีหน้าจอนี่
เออ ไม่มีนี่
แล้วถามว่าอยากได้อ่ะ
ทำให้จัดให้
เฮ้ย
นะลูกค้า
อ๋อ
เป็นไงเริ่มกระตุกแล้วไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ยังดียังโอเค
เป่าหน่อยเป่าหน่อยเป่าหน่อยอ่ะ <laughs> เอามาต่อลูกค้าถ้าภาพกระตุกยังไงขออภัยด้วยนะครับ เออมา ต่อไป ยาริสไหม เครื่องพันสองดีกว่าผ่อนถูกๆ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ตัว G นะครับ ปี สิบแปด สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อน หกพัน อันเนี้ยลูกค้าไมล์หกหมื่นโลนะครับ รถโคตรสวย
หมื่น
ไมล์หกหมื่นโลไมล์น้อยมากอะ
โอ้โหขับได้ขับจริงไหมเนี่ย
ถ้าหกหมื่นถ้าหกหมื่นวาวแล้วมาดูข้างหลัง นี่ คันนี้ หนึ่งจุดสอง G plus ปี สิบเก้า
ปีใหม่ๆ
ไมล์ห้าหมื่นโล
ห้าหมื่น
อ่ะแต่ตัวแต่ว่าตัวนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเป็นตัวท็อปเลย
อุ้ย
G plus เบาะหนัง หน้าจอกล้องส่องถอยอะไรมาครบนะ
เฮ้ย
ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลนะครับ แล้วก็เอาติดสองคันนี้ลูกค้าเลือกได้เลยชอบคันไหน หนึ่งจุดหก G กับ หนึ่งจุดแปด E นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน อ่ะ
อ่าฮะ
ผ่อน เจ็ดพัน เองนะ แต่ว่าลูกค้าดูสภาพความสวยงามนะครับ บอกเลยนะ รถของเราทุกคันอะ เกรด A ทุกคันนะครับ รับประกันนะทุกคันเลยนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกอไมล์ทุกคันเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือกล้าพูดกล้าแบบว่ากล้าเคลมเลยนะลูกค้ารถดีจริงอ่ะ มาที่รีเจนนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไป แจ๊ส
แชทนี่ข้างหน้าเลย
นี่ Honda Jazz อันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าเลขไมล์ หกหมื่น โล หกหมื่นหนึ่งพัน
จัง
โลนะ
ขับน้อยจัง
ลูกค้า แล้วก็มีหน้าจอ Android สวยๆให้ด้วย
เฮ้ย
มีแต่งมงแต่งแม็ก มีดุมล้อสีน้ำเงินอะไรแบบนี้สวยมาก สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน นะ ตัวนี้ผ่อน เจ็ดพัน ด้วยความเป็นแจ๊สด้วยเนาะนะครับ
อ่า
ด้วยความเป็น Honda ด้วยลูกค้านะครับ สวยๆแบบนี้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นี่ อย่างสวย อ่ะ มาต่อไป คันนี้ราคาพิเศษมีให้
ไซส์เล็ก
<coughs> คันนี้คือรถแบบว่า กันหน่ำ summer sale
กันนะ
นะครับ บี โอ ลูกค้านะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สิบเจ็ดหรือปีใหม่นะ ปีค่อนข้างใหม่เลย เครื่อง พันสอง Eco Car นะครับ เราเคยขายอยู่นะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน
เฮ้ย
แต่ตอนนี้ลูกค้าได้ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เฮ้ย
อันนี้ยังไม่รวมส่วนลด สามหมื่น บาท หรือฟรีประกันภัยหนึ่งปีนะ ลูกค้าสามารถ
ไปแล้ว
คูณกันได้เลยเพิ่มไปอีก สามหมื่นห้าพัน ลดให้แล้วใช่ไหมสามหมื่นสาม
เหลือสองเก้าเหลือสองเก้า
พัน ลดไปอีกสาม สามหมื่น
โอ้โหเหลือสองประมาณสองเจ็ดเออสองหก
สองหก ได้เลยลูกค้าจัดไปเลยนะครับก็จะผ่อนประมาณ
เฮ้ย ไม่ซื้อได้ไงเนี่ย
สี่พัน กว่ามั้ง
โอ้ถูกเกินอ่ะ
นะผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าเองนะครับ สวยๆเลยสีขาวด้วย แล้วก็ภายในเขาไม่ได้เล็กเหมือนแบบภายนอกนะ ภายนอกดูเล็กๆใช่ไหมน่ารักใช่ไหมแต่ภายในกว้างอยู่นะ ยืดของยืดขาเลยได้สุดเหมือนกันนะ
เอ้ยนะ
เออ
ทำมาเรื่องนะจ๊ะคุณนะ
นะ เก็บของเก็บของอะไรได้อยู่นะลูกค้า
เฮ้ยมีคอมเมนต์เข้ามาครับผมจากคุณพี่ชายาฮะ
พับเบาะก็เรียบด้วย ครับผม
ที่ถามว่าซีวิกมีสีอะไรบ้าง
ซีวิกตอนนี้หรอ มี
แน่ๆสีดำ
สีขาว สีดำ
อ่า
สี อะไรนะ เทาดำ เอ้ย ไม่ใช่ไอ้น้ำเงินอะ
ไอ้นี่ไอ้ Deep Blue Deep Blue
Deep Blue อะอ่ะพาไปดูพาไปดู สีขาวอยู่ฝั่งนู่น
ใช่ที่
สีขาวอยู่ฝั่งนู่น นะครับ แล้วก็ อันนี้ซีวิกตัว E ปีสิบหก อ่า คัน คันไม่ให้ อันนี้คัน คัน Deep Blue
อ๋อเหรอ
สีกรม สีกรมนะเปิดไฟให้ดูนิดนึง นี่มันเป็นสีกรมลูกค้าสวยๆ นะ ส่วนคันนู้น จอดอยู่นู่น อันนั้นสีกรมเหมือนกันแต่เป็นตัว อี แอล นะครับ แล้วก็สีดำไม่อยู่อะรถไม่น่าอยู่นะ จะมีประมาณสี่สี ขาว Deep Blue สีดำ แล้วก็เทาดำน่าจะมีไหม
ก็จำ
ไม่เห็นนะ
จำไม่ได้ว่าออกไปยังนะ
เออ ใช่ว่าปล่อยรถค่อนข้างเยอะนะครับ
เยอะจนลืมหมดแล้ว
<laughs> นี่แล้วอันนี้ยาริสลูกค้าผ่อนสี่พัน <coughs> เนี่ยไม่แปดหมื่นโล หนึ่งจุดสองตัว
เนี่ย
E ปีสิบแปดสิบสิบแปดสิบเก้านั่นแหละ ผ่อนสี่พัน
โอ้โห
ไม่แปดหมื่นโลนะ เออ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีนี่ด้วยพวก Camry สองคันเลย
โอ้โห
นี่ Camry หน้าใหม่
ผู้บริหาร
หน้าใหม่ทั้งคู่เลยสองคัน นะครับสวยๆ มีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้ บี อาร์ วี รอปล่อยเด้อ <laughs> บี อาร์ วี รอปล่อยแล้วรอปล่อย
เราปล่อย
ใช่ใช่อันนี้รอเก็บงานนะ แล้วก็ตัวท้ายของเรา ไฮบริด
อ่ะ
Altis ไฮบริดตัว high ตัวท็อปเลยปียี่สิบ
เอ้ยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ผมตื่นเต้นกับมันนะตอนเข้ามาใหม่ๆเออ
อืม หน้ามันสวยเนาะ หน้ามันเท่มากเลยลูกค้านะครับ
ไม่ใช่อะไรนะพี่ดูพี่ดูลงไฟ
ไงอะ
เห็นพี่เห็นขอบฟ้าป่ะ
จ้ะ มันธรรมดาอยู่แล้วตัวไฮบริดอะ
มันเท่อ่ะ
อ่ามันเท่มันเท่ดีนะตัวนี้หนึ่งจุดอ่าหนึ่งจุดฮะ หนึ่งจุดแปดตัวไฮ
อ่า
ปีสองพันยี่สิบนะลูกค้าห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะจ๊ะจะบาท
ฮะหลัก
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะลูกค้านะครับก็ผ่อนประมาณ ห้าเก้าหรอ
ห้าเก้าประมาณ
ผ่อนเก้าพันนะครับแต่ลูกค้าอันนี้ส่วนลดสามหมื่นหรือฟรีประกันภัยหนึ่งปีฟรีดูค่าใช้จ่ายจัดให้เช่นเดิมนะจ๊ะเออนะครับก็เนี่ยประมาณนี้ลูกค้าจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ไม่เยอะไม่เยอะมากนะเพราะว่าต้องบอกตรงว่าเดือนนี้
อ๋อ อ่า ลดน้อย
ขายไปเยอะจริงๆลูกค้านะครับขายไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
อืม
เนี่ยเราเอาให้หมดสต็อกไปเลย
อ่าฮะ
ทำโปรมาให้นะลูกค้าแล้วก็ทุกคันราคาต่อรองกันได้เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันก่อนนะครับ
จริง ครับ
เออประมาณนี้แหละวันนี้มาเร็วๆนะครับเพราะว่า
นะ
รถหลายคันเกินเดี๋ยวโดน <laughs> นะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ จะหาแบบว่าน่าจะมีรถเข้าใหม่มาหลายคัน
อ่ามีมีแน่นอน
นะครับ น่าจะมีรถเข้าใหม่มาหลายคันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์พาชมรถเข้าใหม่กันดีกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบคันไหนลูกค้าทักได้เลยมีส่วนลดให้ทุกคันนะครับ
อ่า มีคันไหนในใจพิมพ์ทิ้งไว้
ต่อรองราคาได้เลยนะจ๊ะโอเคประมาณนี้ลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับประมาณนี้แหละสี่โมงกว่านะครับวันนี้ผมโอมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบาย
นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
กระตุกแต่ถึงไม่ถึงขั้นแย่
กระตุกเนาะ เหรอ
พอเวลาเข้าร่ม